นิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโรทั้งหมดทุกส่วน มีหน้าที่มีอาชีพมีงาน ในการรักษาศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร รักษา ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยย่อยบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร รักษานิพพานธรรม บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโรทั้งหมดทุกส่วน สร้างที่สุดแห่งธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร ครอบคลุมอย่างสมบูรณ์ทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ ทำงานทำหน้าที่ทำอาชีพ ดึงดูดบ่อเกิด พัฒนาธรรมทั้งหมด ให้เกิดเป็นหน่วยใหม่ๆบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโรอย่างสมบูรณ์ ธรรมหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ณศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร ตลอดเวลา ตลอดทุกอนุเวลา เป็นปกติ รุกเข้าหาธรรมทั้งหมด รุกเข้าหา ธรรมโลภโกรธหลง เพื่อให้ศูนย์กลาง ดวงกลมทุกหน่วยบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร ดึงดูดบอกเกิด พัฒนาปรับปรุง ธรรมทั้งหมด ธรรมโลภโกรธหลง ให้เกิดเป็นหน่วยใหม่ๆบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร ซึ่งเป็นเครื่องจักรเป็นพลังงานละเอียดที่สุด เป็นชีวิตเป็นยังอยู่ สุขเจริญรุ่งเรือง สำเร็จชีวิตเป็นยังอยู่ ตลอด ทุกอนุเวลา ตลอดเวลา เป็นปกติ ศูนย์กลาง ดวงกลมแต่ละหน่วย บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร ดึงดูดธาตุ ทั้งละเอียดและหยาบ ที่เป็นของกลางของนิพพานธรรมใหญ่ ประกอบกันขึ้นเป็นโครงสร้าง ของท่อทานธรรม บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร เพื่อให้เป็นเส้นทางให้เป็นสื่อนำ ให้เป็นท่อทาน ให้กระแสธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร เดินทางไหลเวียน รุกเข้าหาธรรมทั้งหมด รุกเข้าหาธรรมโลภโกรธหลง แต่ละส่วน ของท่อทานธรรม บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร ล้วนมีหน้าที่มีอาชีพ มีเป้าหมายเดียวกัน เพื่อรักษาศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร รักษาศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยย่อยบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร รักษานิพพานธรรม บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร ทั้งหมดทุกส่วน ให้ครอบคลุมอย่างสมบูรณ์ทั้งนิพพานธรรม ที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ ให้มีตัวตน เที่ยงแท้ไม่เสื่อมสลาย สุขเจริญรุ่งเรืองสำเร็จ เป็นที่สุดแห่งธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร ตลอดที่สุดแห่งธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโรตลอดไป แต่ละส่วน ของท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่ทำหน้าที่ทำงานทำอาชีพ เป็นท่อทานเป็นสื่อนำเป็นเส้นทาง ให้กระแสธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร ได้ไหลเวียน เพื่อรุกเข้าหาธรรมทั้งหมด รุกเข้าหาธรรมโลภโกรธหลง ชีวิตเป็นอย่างอยู่ของ แต่ละท่อทานธรรม บารมีสามสิบทัศนี้ สุขเจริญรุ่งเรืองสำเร็จชีวิตเป็นอย่างอยู่ จากการสร้างเลี้ยงรักษา ควบคุมบังคับสั่งการ จากศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร วิกฤตอุปสรรค ปัญหาชีวิตเป็นยังอยู่ เกิดจากธรรม อื่นที่ไม่ใช่บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร รวมๆเรียกธรรมโลภโกรธหลง ปรากฏอยู่ที่ใด กระแสธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร เดินทางรุกเข้าสู่ตำแหน่งนั้น โดยการ เดินทางด้วย ท่อทานธรรม บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร ทั้งแบบมีวิญญาณธาตุ และแบบไม่มีวิญญาณธาตุ เพื่อ หาประโยชน์ จากเครื่องจักรพลังงานละเอียด ของธรรมโลภโกรธหลง ดึงดูดธาตุทั้งละเอียดและหยาบ มาเป็นโครงสร้างของนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร ธรรมโลภโกรธหลง จึงต้อง สร้างเลี้ยงรักษาบังคับควบคุมสั่งการ หลอกลวงให้ท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโรบางส่วน ไปเป็นเส้นทางเป็นสื่อนำเป็นท่อทานให้กับธรรมโลภโกรธหลง ได้ไหลเวียน ได้ทำวงจรหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ของธรรมโลภโกรธหลง ซึ่งเป็นโอกาส สำหรับ ท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโรส่วนอื่นๆ ที่ยังเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ที่ยังรับรู้ รับการควบคุมบังคับสั่งการ สร้างเลี้ยงรักษาจาก กระแสธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร ลุกเข้าหา ท่อธารธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโรส่วนนั้นๆ ที่ยังไม่ได้เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน เพื่อให้ ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร ดึงดูดบ่อเกิดพัฒนา ธรรมโลภโกรธหลง ที่อยู่ในตัวของท่อธารธรรมบารมีสามสิบทัศ นี้ ที่ยังไม่เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ให้กลับมาเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน โครงสร้าง ของท่อธารธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโรทุกส่วนทั้งหมดทั้งนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร สร้างขึ้น เพื่อพัฒนาปรับปรุงธรรมทั้งหมด ให้เกิดเป็นหน่วยใหม่ๆบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร บางส่วน มีธรรมโลภโกรธหลงไหลเวียนอยู่มาก บางส่วนมีธรรมโลภโกรธหลงไหลเวียนอยู่น้อย แต่ละส่วน ล้วนถูกควบคุมบังคับสั่งการอย่างสมบูรณ์ ให้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน จากตำแหน่งศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร จากตำแหน่ง ศูนย์กลางดวงกลม ทุกหน่วยย่อยบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร จึงทำให้ ธรรมโลภโกรธหลง ที่อยู่ในแต่ละส่วนของท่อธารธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร ถูกศูนย์กลางดวงกลมแต่ละหน่วย บารมีสามสิบทัศนี้ ดึงดูดบ่อเกิด พัฒนาปรับปรุง เกิดเป็น หน่วยใหม่ๆบารมีสามสิบทัศนี้ ได้ตลอดอย่างสมบูรณ์ ทุกอนุเวลาตลอดเวลา จึงเป็นผลรวม ให้นิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศนี้ ขยายขนาด ได้กว้างขวางขึ้นมาเรื่อยๆ รุกเข้าหานิพพานของกิเลสนิพพานของอัพยากตาธรรมา นิพพานที่ไม่ใช่ บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร จึงรับรู้ได้ถึง ธรรมโลภโกรธหลง ที่มากขึ้น ที่สร้างวิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นอย่างอยู่ ที่มากขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งเป็นการทำงานทำหน้าที่ทำอาชีพ เพื่อความอยู่รอด ของธรรมโลภโกรธหลง ให้ชีวิตเป็นอย่างอยู่สุขเจริญรุ่งเรือง สำเร็จชีวิตเป็นอย่างอยู่ของธรรมโลภโกรธหลง นิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร ทุกส่วน จึงพร้อมเพรียง เพื่อการ สร้างที่สุดแห่งธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร สร้างยุติธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร เพื่อยุติ วิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตทั้งหมดทั้งนิพพานธรรม ที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ ให้ธรรมทั้งหมด ถูกดึงดูดบอกเกิดจากศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร ให้เกิดเป็นหน่วยใหม่ๆบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโรอย่างสมบูรณ์ เพื่อไม่ให้ มีสงครามระหว่างธรรมทั้งหมด ยุติ อุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นอย่างอยู่ ของนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ ให้นิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ มั่นคง มีตัวตนเที่ยงแท้ ไม่เสื่อมสลาย สุขเจริญรุ่งเรืองสำเร็จชีวิตเป็นอย่างอยู่ ด้วยกระแสธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโรตลอดไป ทั้งหมด จึงเป็นหน้าที่เป็นอาชีพเป็นงาน ของพวกเรา ที่ทำอยู่ตลอดเวลาทำอยู่ตลอดทุกอนุเวลา ตัวตนที่แท้จริงของพวกเรา คือ ธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร เกิดขึ้นใหม่ๆตลอด เวลาณตำแหน่งศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร ทำงานทำหน้าที่ทำอาชีพ เพื่อให้ชีวิตเป็นยังอยู่สุขเจริญรุ่งเรืองสำเร็จ เป็นที่สุดแห่งธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร ตลอดเวลาตลอดทุกอนุเวลา ที่พวกเรา ทั้งหมด รับรู้สังเกตอย่างละเอียด รับการสร้างเลี้ยงรักษา ควบคุมบังคับสั่งการอย่างสมบูรณ์ จากศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยย่อยบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร จากศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร ซึ่งเป็นการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ตลอดทุกอนุเวลา ตลอดเวลา เพื่อรักษาศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร รักษาศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยย่อยบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร รักษา นิพพานธรรม บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโรทั้งหมดทุกส่วน ครอบคลุมอย่างสมบูรณ์ทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ เกิดยุติธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร เกิด ยุคชาวศิวิไลบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโรที่สมบูรณ์ขึ้นไปตลอด เกิดที่สุดแห่งธรรม บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร มีตัวตนเที่ยงแท้ยั่งยืนไม่เสื่อมสลาย สุขเจริญรุ่งเรืองสำเร็จ เป็นที่สุดแห่งธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร ตลอดไป